Brianna.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง Brianna's Club ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปวิธีการเอาตัวรอดเมื่อตกเรือ
เรือล่มจมน้ำค่ะ จะมีวิธีไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นี่ทุกคนเดี๋ยวเรานั่งเรือไปฝั่งนู้นกันไหม
ไปกันเลย ไป
ไป
ว้าว
สนุกจังเลย
เย้โหอากาศดีมากเลยอ่ะ
เมื่อเราตกเรือและจมน้ำอย่างแรกที่เราต้องทำนะคะเพื่อนๆก็คือตั้งสติค่ะ ไม่งั้นจะจมน้ำเหมือนคนข้างหลังค่ะ พี่เพชรพี่เพชรตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน นี่พวกเธอพวกเธอ ต้องตั้งสติก่อนตั้งสติเร็ว ตั้งสติสิตั้งสติ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอเคโอเค
วีตั้งสติแล้วต้องทำไงต่ออะ
ต่อไปแล้วก็ลอยตัวในน้ำค่ะ
วิธีลอยตัวมีอยู่หลายแบบด้วยกัน หนึ่ง การลอยตัวแบบนอนหงาย ขาแขนเหยียดตรงเหมือนนอนอยู่บนที่นอน เงยหน้ายกคางขึ้นเพื่อใช้ปากหายใจ การลอยตัวแบบที่สองก็คือการลอยตัวด้วยท่าลูกหมาตกน้ำ การลอยตัวแบบสุดท้ายคือการลอยตัวแบบรูปปลาดาว กางแขนขาออกแล้วก็เงยหน้าขึ้น
สาม ประคองตัวหลบหลีกสิ่งกีดขวาง
พี่เคสพี่ฝันเราใกล้ถึงฝั่งแล้วค่ะ โอ๊ย อะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ลบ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  เออเออ เออ เฮ้ยพรีคอนเฮ้ยร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้ว
ช่วยด้วย
ยช่วยทีช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
เอ้า จับไว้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 เร็ว
แล้วจับไว้ค่ะ โอ้ โอ้
พี่เคสพี่ฝันเรารอดแล้ว
บีแต่พี่ฝันว่าชุดว่ายน้ำบีไม่น่ารอดนะ
เมื่อกี้นะคะก็เป็นคลิปวิธีการเอาตัวรอดเมื่อตกเรือจมน้ำค่ะ
และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ เราจะต้องตั้งสติให้ได้ค่ะ และตอนนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ฝากติดตามช่อง
เรียนกับค่ะ
บ๊ายบาย